โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครใหม่นะครับ น่าจะชื่อว่าคริมบลีนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็สามารถหาได้จากตู้ summon นะครับหาได้จาก vendor ตู้ Z เลยนั่นเองนะครับผมก็ รอมันเข้านะครับ แล้วก็สุ่มหาได้เลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับก็ เลเวล 175 แล้วนะครับผม ก็มี Attack Boost นะครับบวก 15% นะครับ แล้วก็ มี damage นะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 นะครับ แล้วก็วินาทีในการโจมตีนะครับ 5 วิระยะ 50 นะครับ โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับ skill ของตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ ค่าวางอยู่ที่ 500 นะครับ นี่เลยสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ท่ายืนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับสำหรับแอนิเมชันนะ โอเคนะครับ แล้วก็ตีเป็นทรงกรวยนั่นเองนะครับผมนะ นี่เลย โอเค ก็เป็นการเหมือนตบมือนะครับ แล้วก็ ระเบิดนะ โอเค นี่นะ โอเค ตบมือแล้วก็ปล่อยระเบิด โอเค นะครับ โอเคนะครับ อัพขั้นแรกนะครับ อยู่ที่ 1,200 นะครับ เพิ่ม damage นะครับ เป็น 40,000 นะครับ โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 3,000 นะครับ damage เพิ่มเป็น 90,000 นะครับ ระยะเพิ่มเป็น 90 นะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่เลย นี่ ก็จะระเบิด ตามวงนะครับ ตามที่มันตีเลยนะ นี่ ก็จะเป็นทรงกลวยเหมือนเดิมนะครับ แต่จะกว้างขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 9,000 นะครับ เพิ่ม damage นะครับ มาเป็น 180,000 นะครับ โอเคครับ ขั้นต่อไปนะครับ ก็เป็น 13,000 นะครับ ก็จะเพิ่ม damage มาเป็น 500,000 นะครับ แล้วก็ วินาทีในการโจมตีเพิ่มเป็น 9 วินะครับ ระยะ 100 นะครับ แล้วก็มีแอนิเมชันใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตี Full AOE แล้วนะครับ โอเค เรามาดูท่ากัน นี่ครับ เหมือนเป็นการรวมพลังนะครับ แล้วก็ระเบิดออกมานี่ เป็นเหมือนนิวเคลียร์เลยนะ โอเค เดี๋ยวเราดูใหม่นะครับ อีกรอบหนึ่ง นี่เลย เป็นระเบิดอย่างนี้เลยนะครับผม โอเค เอาขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินทั้งหมด 23,000 นะครับ ก็จะตีไฮบริดแล้วนะครับผม แล้วก็เพิ่ม damage เนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อัพตันแล้วนะครับ โอเค ท่าเปลี่ยนหรือเปล่า โอเคครับ อันนี้ก็เป็นท่าเดิมแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ damage อยู่ที่ 900,000 นะครับ 50,000 นะ แล้วก็วินาทีในการโจมตีอยู่ที่ 9 วินั่นเองนะครับ แล้วก็ระยะ 100 นะ โอเคมาเดี๋ยวเรามา buff กันเลยดีกว่าว่าตอนนี้นะครับ เมื่อ buff แล้วจะ damage อยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเคผม buff เลยนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 3 ล้านนะครับ แล้วก็ระยะนะครับอยู่ที่ 120 นั่นเองนะครับผม วินาที 9 วินะครับ วินาทีในการโจมตี โอเคสำหรับตัวนี้นะครับ นี่เลย โอเคครับผมสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นั่นเองนะครับผม ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ